สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนมาชมกันปลูก มะละกอฮอลแลนด์นะครับเพื่อนๆแล้วก็มาดูลักษณะต้นมะละกอฮอลแลนด์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม ก็เขาจะได้น้ำค้างนะครับน้ำสางน้ำเช้านะครับผม ก็ การปลูกมะละกอนะครับ ครับพรวนดินขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ พรวนดินขึ้นมาอย่างนี้นะครับมะละกอฮอลแลนด์นะครับ จะให้ต้นสมบูรณ์แล้วก็ต้นสวยนะครับนี่ครับผม ก็หญ้าก็มีนิดหน่อยนะครับข้างล่าง ก็จะให้ดินชุ่มชื้นนะครับดินก็จะชุ่มชื้นนะครับผม นี่ครับผมก็นี่คือ การปลูกมะละกอนะครับ มะละกอฮอลแลนด์นะครับผม นี่ครับผม นี่คือลักษณะของมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ดู ยอดนะครับผม ตรงใบจะเป็นติ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่ครับ จะเป็นติ่งขึ้นมาแหลมๆขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับผมใบก็จะเป็นแสก เล็กๆนะครับ นี่ครับก็ลักษณะของมะละกอฮอลแลนด์นะครับอย่างเงี้ย นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เขาจะได้น้ำค้างนะครับถ้าได้น้ำค้างนี่โอ้จะดีมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม จะได้น้ำค้างนะครับอันนี้จะเป็นน้ำค้างนะครับ ดูตรงยอดนะครับผมนี่ตรงนี้ เป็นยอดแหลมๆนะครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นกลีบขึ้นมาเลยนะครับตรงใบ นี่ครับผมเป็นกลีบขึ้นมาเลยจะ เป็นลักษณะของฮอลแลนด์นะครับ ของมะละกอฮอลแลนด์ครับผม นี่ครับ ต้นเขาจะสมบูรณ์นะครับต้นเขาจะสมบูรณ์ นี่ครับ นี่ก็คือมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ต้นเขาจะสมบูรณ์มากครับผม นี่เป็นกลีบขึ้นมาเลยนะครับเป็นกลีบขึ้นมาเลย ก็ลักษณะของมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ก็เอาความรู้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ครับผม อันนี้ก็ เป็นน้ำค้างยามเช้านะครับ ได้น้ำค้างนี่โอ้ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆดีมาก ก็จะเป็นแสงแดดลำไรลำไรนะครับแสงแดดยามเช้านะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับโอ้ดีมากเลยครับแสงแดดอ่อนๆ อันนี้ก็คือลักษณะต้นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็จะให้ ไม่ให้ดินแห้งนะครับ เราจะมีตะไคร้นะครับ ปลูกตะไคร้ข้างล่างนะครับ นี่ครับผม ก็ปลูกตะไคร้ไว้ข้างล่างนะครับเขาจะคุมหน้าดินไว้นะครับ ผม ไม่ให้ดินแห้งไม่ให้ดิน นั่นนะเขาดินจะชื้นอยู่ตลอดนะครับ หน้าดินครับผม ถ้าหน้าดินชื้นอยู่ตลอดนะครับ มะละกอจะสวยนะครับ ครับผม ก็จะมีต้นหญ้าเล็กๆขึ้นมาบ้างนะครับ ก็จะปล่อยไว้ให้ เขาคุมหน้าดินนะครับ เพราะว่ารากเขาจะไม่ถึงข้างล่างนะครับผมเขาจะหากินหน้าบน ข้างบนดินนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะครับ นี่กะเพราครับผม ก็ไม่เสียพื้นที่นะครับ ปลูกผักปลูกพืชไม่เสียพื้นที่นะครับ ผม ก็จะมีกะเพราขึ้นมานะครับนี่ครับ บานอยู่ลำต้นนะครับลำต้นนี้ บวบนะครับ ใหญ่ สมบูรณ์ครับนี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ผม ตัวนี้สมบูรณ์มาก ก็จะเป็นลักษณะของฮอลแลนด์นะครับก็อย่าให้เปลืองพื้นที่เนื้อที่นะครับ เพราะว่า พวกพืชตะไคร้กะเพรานี้เขาจะหากินตาม รากเขาจะอยู่บนดินนะครับ อยู่หน้าดินครับผมไม่ลงลึกนะครับ ไม่ลงลึก ไม่ลงลึก ครับผม แต่มะละกอนี้เขาจะมีรากแก้วนะครับรากแก้วเขาจะเสียบลงไปตรงๆเลยนะครับ ผม เสียบลงไปตรงๆลึกครับผม แล้วก็ไปไกลนะครับ ครับผม นี่คือการลักษณะการปลูกมะละกอฮอลแลนด์นะครับ เป็นความรู้นะครับเพื่อนๆก็มาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ครับผมก็สังเกตดีๆสังเกตง่ายๆนะครับฮอลแลนด์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นกีบนูนขึ้นมานะครับ ผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ